สวัสดีครับ เขาบอกว่านะฮะมีอาชีพหนึ่งที่ ตอนนี้บูมมากนะ ก็วันนี้ผมเอาข่าวมาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับเขาบอกว่าโควิดพลิกนายหน้าอสังหาบูม คนแห่ทำอาชีพ2เป็นอาชีพที่2นะเพื่อเสริมรายได้นะครับ อ้าวเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเสริมรายได้กันยังไงนะ งี้นะเขาบอกว่าอย่างงี้นะ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์กลายเป็นอาชีพที่2และอาชีพที่3ที่เข้ามาตอบโจทย์กลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ทำให้รายได้ลดลงโดยรายได้จากการขายมักจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำคือ 3% จากมูลค่าสินค้า นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะฮะไอ้โควิดเนี่ยเขาบอกว่าหลายอาชีพได้รับผลกระทบจากไอ้โควิดเนี่ยนะครับ ทำให้รายได้ลดลงเลวร้ายสุดคือต้องตกงานนะแบบฟ้าผ่าแต่รู้หรือไม่ว่ายังมีอาชีพหนึ่งที่รายได้ดีและกำลังเป็นที่ต้องการในตลาดนั่นก็คืออาชีพนายหน้าอสังหา นะครับที่กลายเป็นอาชีพที่2และอาชีพที่3ที่เข้ามาตอบโจทย์กลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทำให้รายได้ลดลงโดยรายได้จากการขายมักจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำ 3% จากมูลค่าสินค้าอ่ะโอเค อ่านถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็จะแบบว่าโอ้โห ดีมากเลยอาชีพนี้นะครับมันง่ายเหลือเกิน ขายได้ล้านหนึ่งได้ 30,000 นะ 3% โอ้ลองคิดดูง่ายๆเฮ้ยสมมุติว่าเดือนนึงกูขายบ้านได้สัก5ล้านนะ ขายบ้านได้สัก5ล้านหลังนึงเดือนละหลังหลังละ5ล้านนะครับ เดือนนึงก็ได้ 150,000 โอ้โห ไม่มีอาชีพไหนง่ายขนาดนี้แล้ว <laughs> นะครับ กำลังจะบอกเลยนะครับว่าเป็นความคิดที่เพ้อฝัน นะครับถามว่าอาชีพนายหน้าดีไหมดีนะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลาสะสม นะครับ กว่าที่คุณจะขายบ้านได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะฮะ มันเป็นอะไรที่คุณต้องสะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าทำกันง่ายๆนะแต่อย่างที่ผมบอกว่าอาชีพนายหน้าทำแล้วดีไหมดีนะผมเองก็เคยทำอยู่พักหนึ่งแต่ว่า ด้วยความที่ผมไม่ค่อยชอบ ไปขายของอ่ะแล้วผมเบื่อที่จะต้อง ลูกค้านัดดูบ้านนัดดูคอนโดนัดดูที่นะแล้วก็ต้องขับรถพาไปดูอะไรอย่างเงี้ย ขี้เกียจนะแต่ว่าถามว่าทำเป็นจริงเป็นจังอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ2ปี ถามว่ารายได้ดีไหมรายได้ดีนะ แต่ว่าเบื่อแต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะอาชีพนายหน้าก็ยังทำอยู่แต่ว่า ไม่จริงจังมากนักนะครับหลายๆคนที่เข้ามาเอาทรัพย์มาฝากไว้กับผม หลายคนเลยนะฮะแล้วก็ เซ็นสัญญากับบริษัทผมต้องบอกก่อนนะครับบริษัทผม Antonio Attorney เนี่ยก็ รับขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับแต่ว่า เราเนี่ยจะกระจายไปให้กับโบรกเกอร์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใครเซ็นสัญญากับบริษัทผมเนี่ยนะครับก็ เป็นแต่งตั้งเป็นนายหน้าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า สัญญาที่เซ็นกับบริษัทผมเนี่ยเป็นสัญญาเปิดความหมายก็คือว่าคุณสามารถขายเองได้นะถ้าเกิดคุณขายเองคุณไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นให้บริษัท นะครับ นะแต่เลยบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะแต่อย่างผมเองเนี่ยถือหลักนะฮะเวลาเราทำอาชีพนายหน้าถือหลักอะไรบ้างแบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะครับคุณมีทรัพย์คุณกระจายไปให้พรรคพวกเพื่อนฝูงที่คุณรู้จักนะว่าเฮ้ยอ่ะอันเนี้ยเขาลูกค้าเขามาเซ็นไว้กับพี่นะเขาขายเท่านี้เอาไปช่วยขายนะใครขายได้เอาไปเลยนะแบ่งค่าคอมกันนะเราอย่าไปกินคนเดียวเราต้องกินกันหลายๆคนคือแบ่ง กินแบ่งกินแบ่งอย่ากินรวบนะก็คือเราจะคือแทนที่เราจะได้ 3% เราอาจจะได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ได้หรืออาจจะได้แค่ 1.5% ก็ได้แต่ว่ามันขายได้เรื่อยๆนะครับมันจะดีกว่านะครับ ทีนี้บอกว่าอาชีพช่วงนี้เป็นอาชีพที่2ที่3คืออาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มันมาพร้อมโควิด เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะก็ต้องหาอาชีพเสริม ผมถามคำเดียวเหอะแล้วเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วใครจะมาซื้อบ้านวะ <laughs> ใครจะมาซื้อบ้านซื้อคอนโดแต่ว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปไปนะว่า บ้านมือสองเนี่ย ยอดขายไม่ตก ยอดขายไม่ตกยังเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็ยังถือว่า ยังไปได้อยู่นะแต่ว่าบ้านมือหนึ่งเนี่ยตกนะครับก็ลองดูแล้วกันนะแต่ว่าไม่ได้ขัดแหละแต่ว่าผมเองก็เคยทำอาชีพนายหน้ามาก่อนนะถามว่าดีไหมดี ผมให้ข้อสังเกตแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังเพ้อฝันอยู่ว่าทำอาชีพนายหน้าแล้วจะดีจะรวยนะ ให้หลักคิดไว้อย่างนี้คือหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีของอยู่ในมือเยอะนะคุณต้องมีของอยู่ในมือเยอะถามนิดนึงแล้วกันนะใครที่เคยซื้อขายบ้าน ของตัวเองบ้างนะครับซื้อขายบ้านคอนโดหรือทาวน์เฮาส์เป็นของตัวเอง นะครับ ผมถามง่ายๆแล้วกันว่าบางคนบอกว่าใช้เวลาขายแค่3เดือนก็ขายได้ละเอ้ยตอนนั้นคุณดวงดีว่ะบางคนบอกว่า6เดือน บางคนบอกว่าปีหนึ่งบางคนว่า2ปีบางคนบอกว่า3ปี กว่าจะขายบ้านได้หลังหนึ่งนะนี่คือหมายถึงบ้านของตัวเองที่เราทำขายเองนะครับไม่ได้ไปจ้างโบรกเกอร์อะไรนะลงเว็บขายหรือว่าติดป้ายหน้าบ้าน ผมเอาเป็นว่าผมเฉลี่ยให้ฟังอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าเฉลี่ยบ้านหลังหนึ่งหรือคอนโดห้องหนึ่งเนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการขายเนี่ยประมาณนะครับ1ปี นะครับ1หลังเนี่ยใช้เวลา1ปีกว่าจะมีคนมาสนใจดูนะกว่าจะดูคนนี้ไม่เอาอีกคนมาดู จนเจอเนื้อคู่ใช้เวลา จนคนซื้อสนใจวางตังไปกู้แบงค์ผ่านจนโอนนะ ใช้เวลาประมาณ1ปีต่อ1หลังโดยเฉลี่ยนะครับใช้ระยะเวลาการตั้งแต่เริ่มตั้งขายจนถึงโอนประมาณ1ปี ทีนี้ใครที่อยากเป็นนายหน้าก็จะบอกว่า ตั้งโจทย์ไว้ว่าคุณอยากจะขายบ้าน ให้ได้เดือนละ1หลัง คุณจะต้องทำยังไง นะในหลักการข้อแรกที่ผมบอกก่อนนะ โดยค่าเฉลี่ยนะครับ บ้าน1หลังคอนโด1ห้องใช้ระยะเวลาการขาย1ปี นะครับฉะนั้นคุณอยากขายบ้านหรือคอนโดให้ได้เดือนละ1หลังหรือเดือนละ1ชิ้นเนี่ย คุณจะต้องทำยังไง ให้เวลาคิด3วินาที 1 2 3ใครคิดได้ใครคิดได้หรือใครคิดไม่ได้ผมจะเฉลยให้ฟัง นะฮะใครที่อยากขายบ้านหรือคอนโดให้ได้เดือนละ1หลังนะครับเพราะคุณรู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับว่าคุณเนี่ยนะครับ สามารถขายบ้านหรือคอนโดได้ โดยเฉลี่ยใช้ระยะเวลาการขาย1ปีต่อ1อันต่อ1 list เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากขายได้เดือนละ1หลังคุณต้องมี บ้านอยู่ในมือคุณน่ะ12หลังหรือ12 list บ้านหรือคอนโดหรือที่ดินน่ะคุณมีให้ได้12 list นะครับโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าคุณมี12 list ตลอดเวลาเนี่ยเขาเรียก listing นะ listing L I S T I N G listing ถ้าคุณมี listing อยู่ในมือตลอดเวลาเนี่ย12ชิ้นเนี่ย คุณจะขายได้เฉลี่ยเดือนละ1หลังเอางี้ละกัน มันเป็นสถิติที่เชื่อถือได้ผมบอกเลยเป็นสถิติที่เชื่อถือได้ คุณอยากรวยใช่ไหมคุณอยากรวยแทนที่คุณอยากได้จะขายได้เดือนละ1หลังคุณบอกว่าอยากขายได้เดือนละ3หลังล่ะ คุณก็ต้องมีคนมาฝากขายบ้านไว้กับคุณน่ะ36 listing นะครับโดยค่าเฉลี่ยคุณจะขายได้สมมุติว่าเดือนนี้คุณมี36ชิ้น พอเดือนนี้คุณขายไป3ชิ้นคุณก็ต้องหาเติมเข้ามาอีก3ชิ้น คุณก็จะหมุนเวียนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับมันขายได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับการขายบ้านหรือขายคอนโดมันขายได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วคุณมีหน้าที่ทำไงคุณมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้คนซื้อรับรู้ให้มากที่สุดว่ามีบ้านหลังนี้ขายด้วยการอะไรผ่านเว็บไซต์ติดป้าย บอกพรรคพวกเพื่อนฝูงเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าไงลงโฆษณาใน Facebook หรืออะไรก็ตามนะครับคือเอาพูดง่าย ประชาสัมพันธ์ให้คนรับรู้กันทั่วกันว่าเราได้ขายบ้านหลังนี้ให้คนรู้เยอะๆนะครับส่วนจะขายได้ไม่ได้นะผมบอกเลยมันเป็นเนื้อคู่อยู่แล้วจริงๆคุณพาคนไปดูให้เยอะที่สุดอะ สุดท้ายมันจะขายได้เองนะครับแล้วบางคนบอกว่าเจ้าของบ้านตั้งราคาแพง มันไม่จบสักทีเดี๋ยวสุดท้ายเจ้าของบ้านถ้ามันรู้ว่าไอ้ที่มันตั้งแพงเนี่ยคนมาดูเยอะแล้วมันขายไม่ได้เดี๋ยวก็ลดราคาด้วยตัวเองแหละนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกว่าคุณต้องมี listing อยู่ในมือเยอะๆโดยค่าเฉลี่ยที่ผมบอก นะคุณอยากขายได้เดือนละ1หลังคุณก็ต้องมี12ชิ้นอยากได้เดือนละ2หลังก็ต้องมี24ชิ้นอยากขายได้เดือนละ3หลังคุณก็ต้องมี36ชิ้น นะครับทีนี้ถ้าคุณเน้นรายละเอียดลงไปมากกว่านั้นอีกใน36ชิ้นหรือ36 listing ที่คุณถืออยู่เนี่ย คุณควรจะต้องคัดที่มันพอเป็นไปได้นิดนึง ทำเลดีหรือเกรดดีนะทรัพย์ที่คุณมีควรจะเป็นทรัพย์ที่ค่อนข้างดี นะครับถ้าเป็นทรัพย์แบบห่วยแตกห่วยแตกถ้าคุณมีทรัพย์ทั้งหมด36ชิ้นนะครับแล้วคุณก็ ห่วยอะทำเลก็ไม่ดีทางเข้าออกก็ไม่ดีเรื่องทางเข้าออกแคบ บ้านก็โทรมนู่นนี่นั่น คือพูดไม่36ชิ้นไม่ดีเลยสักชิ้นแล้วคุณ มาฟังผมเสร็จคุณก็ด่าผมไอ้หานี่มึงโกหกกู นะมึงโกหกกูมึงบอกว่ามี36หลังจะ3ได้ขายได้เดือนละ3หลังทุกเดือนแน่นอนไม่เห็นจริงเลยนะครับต้องคัดทรัพย์ด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเอาทรัพย์เน่าๆเข้ามานะดูทรัพย์ด้วยนะดูทรัพย์ด้วยนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ผมแต่ว่าตอนนี้ผม เรียนตรงๆขี้เกียจทำ นะเพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาฝากขายที่บริษัทมีอยู่เยอะนะครับผมก็ ให้ลูกน้องทำแล้วก็เอาไปช่วยโคกับโบรกเกอร์รายอื่นนะก็ช่วยกันขายนะครับเอามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะข่าวของกรุงเทพธุรกิจวันนี้นะเขาบอกว่า คุณประวิทย์นะฮะอนุสิรินะฮะไม่ใช่ บิ๊กป้อมนะฮะไม่ประวิทย์ไอ้นี่นะนามสกุลอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละนามสกุลอะไรนะ <laughs> นะครับประวิทย์อนุสิรินะฮะนายกสมาคมนายหน้า อสังหาริมทรัพย์ไทยนะกล่าวว่านะครับ หลังโควิดคลี่คลายเนี่ยนะฮะอาชีพนายหน้าอสังหาจะได้รับความสนใจจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ เพราะรองรับวิถีชีวิตและการทำงานที่อาศัยเทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุน ส่งผลให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการทำงานแบบ Gig Economic นะฮะ Gig Economy นะ Economy นะฮะ ซึ่งเป็นการทำงานที่มีความยืดหยุ่นด้านเวลาสูงนะครับ มีอิสระมากกว่างานประจำและอาศัยแพลตฟอร์มออนไลน์ในการทำงานซึ่งเป็นเทรนด์การทำงานที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น ซึ่งตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับทำให้กลุ่มที่มีรายได้ประจำเนี่ยรายได้ลดลงและมีความเสี่ยงต่อการตกงานสูงนะครับ อาชีพนายหน้าอิสระจึงเป็นคำตอบลงตัวที่สอดรับกับวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal นะที่ผู้คนนิยมทำงานที่บ้านมากขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพบว่านะครับมีทั้งนายแพทย์ วิศวกร นักบินแอร์โฮสเตสนะครับเข้ามาเรียนรู้ทำอาชีพเสริมเพิ่มรายได้อีกหนึ่งช่องทางนอกจากงานประจำ ที่มีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นจากวิกฤตโควิด เพราะผลตอบแทนสูงนะยกตัวอย่างเช่นบ้านราคา1ล้านบาทนายหน้าจะได้ค่าตอบแทน 30,000 บาท ยิ่งขายได้มากก็ได้รับผลตอบแทนสูงขึ้น ซึ่งเมื่อเทียบกับนายหน้าสินค้าและบริการอื่นๆถือว่าจูงใจมากที่สุดแล้วอย่างที่ผมบอกนะ แน่นอนขายได้มันก็ดีอยู่แล้วล้านละ 30,000 นะแต่ว่าคุณต้องมีทรัพย์เยอะๆนะไม่ใช่คุณมีทรัพย์อยู่แปลงเดียว โหกะว่าอีกเดือนนึงขายได้พอขายได้เสร็จก็ไปหาทรัพย์มาใหม่อีกแปลงนึงไม่ได้กินหรอกครับแบบนี้ไม่ได้กินหรอกบอกเลย <laughs> นะสำคัญที่สุดคือมีของอยู่ในมือเยอะๆนะครับนี่คือ key success เลยนะฮะผมบอกเลย key success ของธุรกิจอสังหาเป็นนายหน้ามือบ้านมือสอง key success คือตรงนี้เลยนะ อ้าวต่อเขาบอกว่านะครับ ยิ่งในภาวะเศรษฐกิจขาลงนะเจ้าของโครงการต้องการระบายสต็อกจึงต้องการมดงานที่ช่วยในการขายสินค้าแทนที่จะโปรยเงินผ่านสื่อโฆษณาจ้างนายหน้าอิสระเข้ามาช่วยขายจะดีกว่านะครับและได้รับผลตอบรับที่ดีและชัดเจน จึงต้องการยกระดับมาตรฐานนายหน้าอสังหาไทยให้เป็นที่ยอมรับนะฮะ นะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาเปรียบเทียบว่าอย่างนี้ นะเขาบอกว่า จากที่เป็นหมอตำแยนะครับก็พัฒนาให้เป็นหมอทำคลอดตามโรงพยาบาลแต่ไม่ใช่ว่าไปทำลายนายหน้าแบบเดิมแต่ต้องช่วยยกระดับนายหน้าตามศักยภาพที่มีอยู่ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล เพราะปัจจุบันยังมีหมอตำแยมีอยู่ ปัจจุบันยังมีหมอตำแยมีอยู่ นี่ผมอ่านตามเขานะแต่ถามว่ามีใครกล้ารับใช้บริการไหม คนส่วนใหญ่ยอมเสียเงินเพื่อที่จะมาทำคลอดเพื่อให้ได้รับบริการที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยที่ดีกว่า เขาก็ว่า นายหน้าโบราณสมัยโบราณแบบพวกคุณลุงคุณป้า ถือถุงอยู่ใบหนึ่งนะมีโฉนดเก่าๆแบบไทยซีล็อกแบบเปื่อยแล้วอะไรเงี้ยนะเจอหน้าใครก็ รู้หมดแปลงนี้ก็ฉันรู้จักเจ้าของแปลงนั้นฉันก็รู้จักเจ้าของอะไรเงี้ยนะแล้วก็นั่งนัดคุยงานกันตาม food court โลตัส food court บิ๊กซีอะไรเนี้ยอันนี้คือนายหน้า <laughs> แบบสมัยโบราณนั่นเรียกหมอตำแยนะครับ ทีนี้นายหน้าสมัยนี้เขาเรียกว่าหมอทำคลอดนะก็มี อาจจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำงานมี ความทันสมัยความบริหารที่มันดูดีมีมือเป็นมืออาชีพอะไรประมาณนี้นะนั่นแหละเขาก็สมาคมเขาอะนะเขาบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนนายหน้าอสังหาในตลาดส่วนใหญ่เป็นนายหน้าต่างชาติ 70% โดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยนะฮะส่วนที่เหลือ 30% เป็นนายหน้าคนไทยรายย่อยเฮ้ยคนจีนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าคนนายหน้าคนจีน 70% นายหน้าคนไทย 30% ไม่เชื่อไม่จริง <laughs> นะ บอกว่าทั้งนี้เพราะมีความต้องการอสังหาจากลูกค้าต่างชาติและสามารถสื่อภาษาต่างชาติได้ทุกวันนี้ยังไม่มีกฎหมายควบคุมนายหน้าออกมาใครก็สามารถเป็นนายหน้าได้ดังนั้นสมาคมจึงพยายามสร้างมาตรฐานนายหน้าอสังหาขึ้นมารองรับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่ใช้บริการ ก่อนนะฮะเพราะผลักดันพรบมาตรฐานวิชาชีพโดยใช้เวลา วิชาชีพต้องใช้เวลานะครับ ขออภัยอ่านผิดนะครับ สรุปนะเขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยนะฮะทางสมาคมมีนายหน้าที่ผ่านการประเมินทั้งหมด 3,700 คน นะถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยเชื่อว่าจะมีมากกว่า 5,000 คนนะครับจากปัจจุบันเนี่ยที่สมาคมมีสมาชิก ที่เป็นสมาชิกในแบบรูปแบบบริษัทจำนวนทั้งหมด200บริษัท นะฮะนายหน้ารายย่อย 1,000 คนหากใครที่ผ่านการประเมินจะได้สิทธิในการเชื่อมโยงฐานข้อมูลวุฒิวิชาชีพนายหน้าอิสระลงระบบออนไลน์ผ่านช่องทางเว็บไซต์ terabkk.com นะครับซึ่งจะทำให้การประกาศเสนอขายทรัพย์มีความน่าเชื่อถือและเพิ่มช่องทางการขายให้กับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนะคุณนพดลนะฮะผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ กล่าวว่าอสังหาเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่มีมูลค่าหลายแสนล้านคนที่ทำอาชีพนี้มีรายได้เยอะเพราะคิดรายได้เป็นเปอร์เซ็นต์จากมูลค่าทรัพย์สินนั้นๆไม่ได้รับเป็นเงินเดือนเพราะฉะนั้นอาชีพนี้จึงจำเป็นต้องมีความน่าเชื่อถือ และเชื่อมั่นจากผู้รับบริการปัจจุบันเนี่ยนะฮะนายหน้าอสังหาจากต่างประเทศเข้ามาในไทยมากขึ้น ในฐานะที่เป็นหน่วยงานรัฐจำเป็นที่จะต้องทำให้นายหน้าคนไทยพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าในแง่ความสามารถของเฉพาะบุคคลในหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทยจะได้เปรียบผู้อยู่ในเพราะอยู่ในประเทศไทยรู้บริบทตลาดแวดล้อม แต่ยังขาด การพัฒนาระบบที่สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ซื้อและผู้ขายทั้งในประเทศและต่างประเทศตามมาตรฐานสากล ผมบอกเลยนะครับนายหน้าที่ดีสำหรับผมนะ ตรงไปตรงมากับลูกค้า อย่าหมกเม็ดอย่าเจ้าเล่ห์กับลูกค้าจริงใจกับลูกค้าสำคัญที่สุดคืออย่าโลภ อย่าโลภ ได้เท่าไหนได้เท่านั้นพอรีบจบรีบปิด ไปหาทรัพย์อื่นมาขายต่อ อย่าไปหวังกับแค่ทรัพย์ใดทรัพย์หนึ่งว่าทรัพย์นี้ขายได้กูจะรวยไม่ใช่นะครับมันก็คือแค่ มันก็เปรียบเสมือนสินค้าชิ้นหนึ่งเท่านั้นเอง คุณอย่าไปซีเรียสกับสินค้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งคุณมีสินค้าอยู่ในร้านค้าคุณเยอะๆ คุณขายออกไปคุณก็ปล่อยไปก็จบแล้วคุณก็ไปหาสินค้าตัวไหนมาขายไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปยึดติดกับสินค้าว่าโอ้สินค้านี้จะทำให้กูรวยแล้วคือแบบ ไปหวังอะไรมันมากมายกับสินค้าแค่ชิ้นเดียวนะบางทีถ้าเกิดมันปิดหรือมันมีความผิดพลาดในการขายก็ช่างมันนะตั้งสติขายตัวอื่นต่อ นะอย่าไปโลภนะอย่าไปโลภและซื่อสัตย์กับลูกค้าอันนี้คือประสบการณ์ผมนะเตือนกันไว้นะครับก็ไม่ให้เตือนหรอกเขาเรียกว่าแนะนำกันไว้นะครับใครอยากเข้าวงการนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับบอกเลยว่าดีแต่ต้องขยันและโคตรเหนื่อยเลยแหละบอกเลยขยันและโคตรเหนื่อยแต่ถ้าเกิดคุณขยันและคุณตั้งใจและคุณมุ่งมั่น มันสามารถสร้างเงินให้คุณได้จริงๆแหละผมเคยเป็นมาแล้วแต่ว่า ผมเป็นคน ไม่ขยันไม่มุ่งมั่นได้เป็นคนขี้เกียจ นะครับก็เลยอยู่วงการนี้ได้แค่ 2-3 ปีแต่ถามว่า ดีไหมดี รายได้โดยเฉลี่ยหลักแสนน่ะเอางี้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ ก่อนไปนะฮะบอกก่อนข้อมูลดีๆเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ